ที่เอาของมาคืนเราก็เพื่อตัวเอง ที่มาขอโทษก็เพื่อตัวเอง ที่จะมาช่วยเรื่องมี่วันนี้ก็เพื่อตัวเอง เธอได้ทิ้งเราแบบสบายใจไง จีนเอาจริงๆนะ ตอนที่เธอมาขอโทษเราตอนแรกอะเราโกรธนะ มันเหมือนแบบ เธอแค่มาขอโทษแล้วเธอก็รอดเลยอะแล้วเราก็ต้องให้อภัยใช่ไหมคือถ้าเราไม่ให้อภัยก็กลายเป็นเรื่องของเรากลายว่าตอนนี้เธอก็ไม่เกี่ยว มันเหมือนแบบ เธอความรู้สึกผิดของตัวเธอทั้งหมดอะมาทิ้งไว้ที่เราแทนอะแล้วเธอก็ไปอะ
คือเราแค่อยากมาขอโทษเธอเพราะว่าเราแคร์เธอจริงๆนะเว้ย
ถ้าแคร์ไม่ต้องขอโทษ ก็รู้สึกผิดไปด้วยกันให้ตลอดดิ อย่าหนีสิทำได้หรือเปล่าล่ะ
คือเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วอะเธอช่วยลืมมันได้ไหม
ถ้าเธอเคยรักใครจริงๆอะเธอจะรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่พูดออกมาหรอก เธอเคยรักใครจริงๆหรือเปล่าล่ะ
เราแม่งไม่น่ากลับมาตั้งแต่แรกจริงว่ะ
จีน เธอแค่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปมันแค่นี้เองเลย คือเธอไม่ต้องห่วงเลย คือทุกคนเขาก็เป็นกันอะทุกคนเขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไงเราอยากเห็นแค่สิ่งที่เราอยากเห็นนะเราอยากจำสิ่งที่เราอยากจำมันก็แค่นี้แหละ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป
ก็เราก็ขอโทษเธอไปแล้วไงเอ็มเราขอโทษเธอไปแล้วเว้ยเราขอโทษเธอไปแล้วเว้ย